การทำงานกับทีมที่เป็นคุณภาพ มันก็จะเจอกับคนที่มีวิธีคิดวิธีปฏิบัติที่มันเป็นของระบบคุณภาพ เราพบว่าเวลาทำงานเนี่ยเราจะเจอแต่คนเก่งๆ คนที่มีความมุ่งมั่นสูงในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็น surveyor หรือว่าทีมโรงพยาบาลที่เข้าไปเยี่ยมนะครับ การไปเยี่ยมสำรวจหรือการไปพูดคุย การไปให้คำแนะนำสอนเขาอะไรต่างๆ มันจะเจอกับคนที่มีความมุ่งมั่นคุณภาพ เหมือนเติมเต็มตัวเองตลอดเวลาไปเนี่ยเราจะได้มาจากหน่วยที่เราไปเยี่ยมด้วย เราจะได้ทั้งเรื่องของความมุ่งมั่น ได้ความ active ของทีม แล้วก็ไอเดียแปลกๆใหม่ๆ วิธีคิดวิธีแก้ปัญหาของทีมต่างๆ ฉะนั้นระบบมันระบบเกื้อหนุนกันระหว่างคนที่เป็นคนไปเยี่ยมสำรวจกับโรงพยาบาลที่มารับการเยี่ยมนะครับ เป็นเรื่องสนุกสนานและท้าทายการที่จะเข้าไปแต่ละครั้ง ถ้าเกิดมองกันยาวๆเนี่ยเราจะเห็นว่าระบบคุณภาพของประเทศไทยในการรักษาพยาบาลมันมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมาก ผมเนี่ยเข้ามาตั้งแต่สมัยยังเป็นพรพเนี่ยนะเข้ามากับพวกเราตั้งแต่ทีมตั้งแต่พรพนะครับจนเป็นสรพเนี่ยเราเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะแล้ว มันมีทั้งมาตรฐานมีทั้งระบบของการเฝ้าระวัง ระบบของการบริหารความเสี่ยงทำให้ทุกอย่างเนี่ยเข้ารูปเข้ารอย หลายๆครั้งเนี่ยเราพบว่ามันเป็นมาตรฐานที่พึงจะมีอยู่แล้วแหละ แต่อาจจะทำอยู่บนความเคยชินแล้วก็ละเลยไปนะครับ ตรงนี้ผมว่ามันก็เป็นการเติมเต็มในส่วนที่เป็นมาตรฐาน แล้วก็เหมือนกับมีคนมาคอยเฝ้าดู ผมเนี่ยทำตั้งแต่เป็นหัวหน้าศูนย์คุณภาพ HA เนี่ยคือครูที่สอนวิชาบริหารให้กับผม ผมแทบจะไม่ได้เรียนหลักสูตรการบริหารจัดการอะไรเลยนะ แต่ผมเรียนจากการทำงานกับสรพนี่แหละทำให้ผมเรียนรู้การบริหารไปในตัวด้วยครับ ต้องขอบคุณสรพครับ